เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้า นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะทรงเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยและนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์หกสิบพรรษาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้า คน แล้วทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ สามสิบเจ็ด มีระเบียบวาระพิจารณาอาทิร่างบันทึกความร่วมมือในการจัดโครงการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรพนักงานให้การดูแลระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดากับสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย และเสนอร่างปรัชญาการศึกษาของสถาบันคือจัดการศึกษาตามแนวทางพิพัฒนาการนิยมรวมกับปฏิรูปนิยมโดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนในทุกด้านสามารถปรับตัวได้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโดยใช้กระบวนการการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านการปฏิบัติจริงเพื่อนำไปสู่การจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนสร้างจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนบนพื้นฐานมนุษยธรรม